ที่ห้องประชุมสาม ชั้นสาม อาคารอำนวยการ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปลัดสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์จตุชัย มณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานด้านสาธารณสุขและฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่ พบปะผู้ประกอบการสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ หรือสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจถึงแนวทางปฏิบัติการเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสถานประกอบการ สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ หรือสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการในจังหวัดเชียงใหม่ที่จะเปิดให้บริการได้นั้น จะต้องยื่นคำร้องขอเปิดบริการผ่านศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอ เทศบาลในพื้นที่ที่สถานประกอบการนั้นตั้งอยู่ และผ่านการพิจารณาอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นถึงจะเปิดให้บริการได้